น้องสาวผมเป็นสาววายเครดิตอยู่นี่ใต้คลิปเลยนะคะ เออ น้องสาวผมเป็นสาววายเครดิตค่ะ นี่พี่คือว่า คือว่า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 นะ การ์ตูนนี่แอบเอาการ์ตูนวายของหนูไปหรือเปล่าพี่ได้แอบเอาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้เอาไปไฟ นี่เธอเห็นพี่คนชอบอะไรแบบนั้นเหรอ ก็อยู่ดีๆมันก็หายไปจากฉันอ่านแล้วก็ เห็นช่วงนี้พี่สนิทกับพี่นู่นพี่นี่มากกว่าก็เลยคิดว่า <laughs> พี่จะเบียดเบียน ไปใหม่เรียนโลกแห่งใหม่อีกแล้วซะแล้วสิ ฝ่ามือพี่ชายออสคาสโต ปะปะปะ ขอขอโทษที่คิดเกินเลยค่ะ เธอนะไม่ไม่ต้องมายุ่ง ตกลงเธอมีธุระอะไรล่ะ คือว่า วันนี้แม่มาทำความสะอาดห้องหนู แล้วหลังจากนั้นโดจีวาของหนูก็หายไปอะ ลาก่อนน้องพี่ ครับ เงี้ยอย่าหนูทิ้งป้าอย่าทิ้งหนู คือ เธอรู้ไหมถ้าจะจะไปช่วยคุคุยกับแม่นะมันเหมือนกับเอาชีวิตเป็นเสี่ยงชัดๆขอร้องแล้วนะคะพี่ชายออดอ้อนหนูรักพี่ที่สุดเลยนะวิ่ง ขยะแขยงไฟ ไปจำไอ้คำพวกนี้มาจากไหน <laughs> ลบทิ้งไปซะอนิเมะที่โหลดมา เอาเป็นว่าเรื่องนี้พี่ช่วยเธอไม่ได้หรอกนะไปคุยกับแม่เองละกัน ติวเข้มสอนรัก สาวสวยข้างบ้าน เอ๊ะชื่ออะไรคุ้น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 ๆ แล้วสยิวกิ้ว เอ็กซ์ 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 <laughs> ถ้าคุณแม่เห็นแผนพวกนี้ เขา เขาอยากจะเป็นยังไงดีนะ หนังเด็กดีจ้า กองสุมโดไวเลต หม่อมแม่เอิ่มอืม อืม ฮะเออ เออ พอพี่เข้าไปก็พูดเลยว่าแม่ครับผมฝากหนังสือพวกนั้นไว้กับน้องเองครับนะ รับรองเราต้องรอดแน่ๆเรารอดกับพีดีเธอให้ฉันระเบิดตัวเองชัดๆแบบนี้โดน เรื่องพวกหนังพวกนั้นยังจะดีกว่าแกรก เออ เออ อ้าวสรุปแม่ยืนมาอ่านเองเหรอเหรอ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอิดแดก ฝ่ามือพี่ชายออสคาสโต ปะปะปะขอขอโทษที่คิดเกินเลยค่ะ เธอนะไม่ไม่ต้องมายุ่ง ตกลงเธอมีธุระอะไรล่ะ คือว่า วันนี้แม่มาทำความสะอาดห้องหนู แล้วหลังจากนั้นโดจีวาของหนูก็หายไปอะ ลาก่อนน้องพี่ ครับ ไงอย่างหนูคิดว่าเรื่องนี้พี่ช่วยเธอไม่ได้หรอกนะ ไปคุยกับแม่เองละกัน ติวเข้มสอนรัก สาวสวยข้างบ้าน เอ๊ะ ชื่ออะไรคุ้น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 ๆ แล้วสยิวกิ้ว เอ็ก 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 ถ้าคุณแม่เห็นแผนพวกนี้ เขา เขาอยากจะเป็นยังไงดีนะ หนังเด็กดีจ้า กองสุมโดไว้ทิ้งป้าอย่าทิ้งหนู คือ เธอรู้ไหมถ้าจะจะไปช่วยคุ คุยกับแม่นะมันเหมือนกับเอาชีวิตเป็นเสียงชัดๆขอร้องแล้วนะคะพี่ชายออดอ้อนหนูรักพี่ที่สุดเลยนะวิ่ง ขยะแขยงไฟ ไปจำไอ้คำพวกนี้มาจากไหน <laughs> ลบทิ้งไปซะอนิเมะที่โหลดมา เอาเป็นนี่แอบเอาการ์ตูนวายของหนูไปหรือเปล่าพี่ได้แอบเอาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้เอาไปไฟ นี่เธอเห็นพี่คนชอบอะไรแบบนั้นเหรอ ก็อยู่ดีๆมันก็หายไปจากฉันอ่ะแล้วก็ เห็นช่วงนี้พี่สนิทกับพี่นู่นพี่นี่มากกว่าก็เลยคิดว่า <laughs> พี่จะเบียดเบียน ไปใหม่เรียนโลกแห่งใหม่อีกแล้วซะแล้วสิ น้องสาวผมเป็นสาววายเครดิตอยู่นี่ใต้คลิปเลยนะคะ เออ น้องสาวผมเป็นสาววายเครดิตค่ะ นี่พี่คือว่า คือว่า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 นะ การ์ตูน